สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 937 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุน support เราในทุกๆช่องทาง แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โดยมีราคาเริ่มต้นแค่เดือนละ 30 บาทเท่านั้น ก็จะได้รับเครื่องหมายสุดเท่ไปครอบครอง ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ เพื่อให้คนนั้นเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้น เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจจัดการผู้พิพากษานะครับแห่งดินแดนดอกบัวดำลงได้ บัดนี้ลู่โจก็ได้ถามข้อมูลต่างๆนะครับ ที่สำคัญเกี่ยวกับดินแดนดอกบัวดำไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัพเพเหระรวมไปถึงเรื่องสำคัญ และตอนนี้มาหยุดที่เส้นทางอักษร ลู่โจก็ได้บอกกับนักรบทมิฬว่า ถ้าหากใครก็ตามที่ยอมบอกข้อมูลนะครับ เขาจะไว้ชีวิต แม้ว่าสิ่งที่ลู่โจทำอาจจะคล้ายกับการหลอกลวง แต่เขาไม่คิดแม้แต่จะหลอกลวงจริงๆ ท้ายสุดแล้ว เขาก็ได้สังหารนักรบทมิฬทั้งสองรวมไปถึงวูกวงปิงไปเพียงแค่การเสียชีวิตของทั้งสามก็เพียงพอแล้วที่จะยืนยันความแข็งแกร่งของลู่โจได้ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ลู่โจไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีหนทางอะไรที่จะใช้สู้ได้อีก ตัวเขามีเพียงแค่พลังลี้ลับสูงสุดที่เหลืออยู่รวมไปถึงแต้มบุญกว่าแสนแต้มเท่านั้น แต่ด้วยทุกสิ่งอย่างที่ได้ใช้ออกไปก่อนหน้านี้มันเพียงพอแล้วนะครับ ที่จะข่มขู่นักรบทมิฬทั้งสี่ที่เหลือได้ แม้แต่ซือวูหยานะครับ ก็ยังเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของผู้เป็นอาจารย์ ในอดีตนะครับ เพียงเพื่อที่จะลวงหลอกล่อศัตรูตัวเขาจำเป็นต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้แน่ใจว่าแผนการหลอกลวงจะสำเร็จ เขาจำเป็นต้องรู้จักศัตรูนะครับ แต่ภายในจนมาถึงภายนอกเพื่อคำนึงถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สือวูหยาได้ตั้งสำนักแห่งความว่างเปล่าในดินแดนทองคำแต่แผนการหลอกลวงของเขากลับไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจอันเบ็ดเสร็จของผู้เป็นอาจารย์คนนี้ เมื่อเทียบวิธีการของสือวูหยานะครับที่เขาใช้มาโดยตลอด วิธีการที่อาจารย์ของตัวเองใช้นั้นซื่อตรงกว่าเขามาก แต่ท้ายสุดแล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้ผู้เป็นอาจารย์ของเขา ผู้ที่แข็งแกร่งเหนือใครนั้นต้องใช้วิธีการแบบนี้ได้ เฉินซีคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ พวกเรารู้แค่ว่าวิธีการใช้เส้นทางอักษรโบราณใช้ยังไงก็เท่านั้น พวกเราไม่รู้วิธีการสร้างมันหรอกนะ แล้วพวกเจ้าจะใช้มันได้ยังไง ลู่โจถาม เพื่อที่จะใช้เส้นทางอักษรโบราณ ผู้ใช้จำเป็นจะต้องมีพลังผังก่อเกิดสามผังเป็นอย่างต่ำ และทุกครั้งผู้ใช้จะรวบรวมพลังเพื่อเปิดใช้เส้นทาง พวกเราสามารถใช้เครื่องรางในการรวบรวมพลังแทนได้ หินพลังงานเองก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่นั่นเป็นการสิ้นเปลืองแรงจนเกินไป และเพราะแบบนั้นนักรบทมิฬจึงจะต้องเดินทางเป็นกลุ่ม3คนเสมอ เพราะแบบนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่พวกเราจะใช้เส้นทางโบราณ ยิ่งฐานการพลังฝึกฝนลึกลับมากเท่าไหร่ การเดินทางก็จะราบรื่นมากเท่านั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเส้นทางอักษรโบราณด้วยซ้ำ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับ พวกเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกเส้นทางอักษรโบราณที่จะใช้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเหล่าผู้ใช้อักษรโบราณทั้งหลายที่จะเป็นคนตัดสินใจ ส่วนตำแหน่งที่แน่นอนของเส้นทางอักษรโบราณยังไม่มีใครรู้แน่ชัด นี่คือสิ่งที่ข้ารู้ทั้งหมด เฉินซีผู้เป็นหัวหน้าได้อธิบายอย่างละเอียด ลู่โจมองหาสือวูหยาและถามขึ้น เจ้ายังมีอะไรสงสัยอีกหรือเปล่า สือวูหยามองไปที่เฉินซี พวกเจ้ารู้จักหญิงสาวที่ชื่อว่าเหลียนซิงในสภาหอคอยทมิฬหรือเปล่า เฉินซีส่ายหัว ไม่ ข้าไม่รู้จักชื่อนั้น เจ้าแน่ใจนะ สือวูหยากล่าวอีกครั้ง ในฝั่งของเฉินซีก็ตอบกลับอย่างหนักแน่น สภาหอคอยทมิฬเก็บบันทึกสมาชิกเสมอ หลังจากที่เข้าร่วมกับสภาหอคอยทมิฬ ชื่อของคนคนนั้นก็จะถูกบันทึกไว้ ข้าเคยเห็นบันทึกเล่มนั้นมาก่อน ข้าจำได้ว่าไม่เคยเห็นคนที่ชื่อเหลียนซิง หรือมันจะเป็นนามแฝงกันนะ ชาวสภาหอคอยทมิฬไม่ใช้นามแฝงกัน สือวูหยาได้ฟังขมวดคิ้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไร ลู่โจพยักหน้า ก่อนที่จะพูดขึ้น เอาละ คำถามสุดท้าย ก่อนหน้านี้พวกเจ้าใช้ธงเขตแดนพลังในป่า นั่นมันธงเขตแดนอะไรกัน มันคือธงรกร้างทั้งแปดเพื่อรวมพลังทั้งหก เฉินซีตอบนะครับ ด้วยดวงตาที่กลับมาเป็นประกาย ข้าจะบอกความจริงทุกอย่างเอง ธงรกร้างทั้งแปด ธงรกร้างทั้งแปดรวมพลังทั้งหก เป็นธงเขตแดนที่มีพลังด้วยกันแปดธง แต่ละธงต่างกัน และมีตำแหน่งเฉพาะเจาะจง แต่ก็เพราะก่อนหน้านี้พวกเรามีเพียงธงทั้งห้า ดังนั้นความแข็งแกร่งของมันจึงถูกลดทอนไปอย่างมาก ลู่โจได้ฟังแบบนั้นนะครับ ก็ได้มีสีหน้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงไป ดี นั่นแหละคือคำถามทั้งหมด เป็นธรรมดาที่ลู่โจเข้าใจความหมายเบื้องหลังของสิ่งที่เฉินซีพูดนะครับ ไม่ว่านักรบทมิฬจะดูอ่อนแอแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ดูไร้ประโยชน์ซะทีเดียว มันจะมีอะไรที่ทำให้ลู่โจประทับใจได้อีก เพียงแค่ตัวเขามีอาวุธระดับจักรวาล อาวุธหลอมรวมเพียงแค่ชิ้นเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายดาบพลังงานนับพันเล่มจากธงเขตแดนพลังงานได้ เฉินซีถามกลับ ผู้อาวุโส เราควรเรียกท่านว่าอะไร ข้าแซ่ลู่ ผู้อาวุโสลู่ ในเมื่อพวกเราได้บอกทุกอย่างแล้ว พวกเราควรจะจากลากันตั้งแต่ตอนนี้ สภาหอคอยทมิฬมีระยะเวลากำหนดในการทำภารกิจ ดังนั้นพวกเราต้องกลับไปรายงานสภา เฉินซีพูด ช้าก่อน ลู่โจหยุดไว้ เฉินซีได้ฟังก็พังะผู้อาวุโสลู่ท่านจะกลับคำอย่างนั้นเหรอนักรบทมิฬทั้งสามนะครับตั้งท่าในทันทีพวกเขานะครับมองดูลู่โจและสือวูหยาอย่างระวังลู่โจส่ายหัวข้าน่ะเป็นคนรักษาคำพูดเสมอในตอนที่พวกเจ้ากลับไปพวกเจ้าจงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเกี่ยวกับวูกวงปิงซะเฉินซีตอบรับแน่นอนนักรบทมิฬไม่ใช่พวกโง่นะครับพวกเขาจะเปิดเผยสิ่งที่ได้เห็นได้ไงกันไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้วูกวงปิงเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาทั้งสี่แห่งสภาหอคอยทมิฬในมือขนาดวูกวงปิงยังตายแล้วทำไมนักรบทมิฬอย่างพวกเขาถึงรอดชีวิตกลับมาได้ล่ะถึงแม้จะมีก็แค่ตัวที่ดีแค่ไหนยังไงพวกเขาก็ต้องยังแสดงยังไงพวกเขา ก็ต้อง ยังต้องแสดงหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเพื่อประกอบการตัดสินใจอยู่ดีข้อกล่าวหาในการละทิ้งหน้าที่หนักหนาเป็นอย่างมากลู่โจโบกแขนเสื้อนักรบทมิฬทั้งสี่นะครับสบตาก่อนจากไป1 ชั่วโมงผ่านมา นักรบทมิฬทั้งสี่ปรากฏตัวในป่าหัวหน้าอีกคนถามขึ้นเฉินซีเจ้าไม่กลัวสภาหอคอยทมิฬจะติดตามเรื่องนี้หรือไงกัน ในเมื่อทุกอย่างมันบานปลายมาถึงขั้นนี้แล้วพวก เราจะมีทางเลือกอีกหรือไงกันอย่าได้คิดถึงหน้าที่ของนักรบทมิฬจงเกินไปจำไว้ว่าสภาหอคอยทมิฬนั้นเห็นเราเพียงแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นถ้าหากอยากรอดชีวิตก็กลับไปทำตามที่ข้าบอกซะเฉินซีพูดอย่างเด็ดขาด แล้วเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะบอกความจริงอย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากตายก็รีบกลับไปรายงานเรื่องทุกอย่างได้เลย แต่พวกเจ้าคิดหรือว่าสภาหอคอยทมิฬจะเชื่อพวกเจ้าวูกวงปิงเสียชีวิตแล้วเขาเป็นยอดฝีมือผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งแปดเจ้ากล้าพอที่จะบอกไหมล่ะว่าตัวเองอยู่ที่นั่นด้วยที่ที่ผู้พิพากษาวูตายนะ เฉินซีพูดต่ออย่างจริงจังจำไว้ล่ะว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด แล้วเรื่องเกี่ยวกับคนแซ่ลู่นั่นล่ะข้าไม่รู้เหมือนกันเฉินซีพูดต่อพวกเราได้แต่ ทำใจพวกเราก็แค่เสียหัวใจผังก่อเกิดให้กับกองกำลังอื่นเท่านั้น แล้วอาการบาดเจ็บของเราล่ะ พวกเราก็แค่ต้องทนต่อไป เวลาเปลี่ยนไปแล้ว <coughs> เมื่อก่อนข้าอยากให้ความขัดแย้งที่สภาหอคอยทมิฬลงไปที่เขาแต่เขาขนแซ่ลู่นั่นดูเหมือนจะน่ากลัวเกินไปนักรบที่เหลือต่างก็เห็นตรงกันในขณะเดียวกันภาพตัดมาที่ลู่โจและสือวูหยาที่เดินทางกลับตีเจียงบินมาอย่างรวดเร็วไม่นานนะเขาก็ได้เห็นผู้ฝึกยุทธหลายพันคนยืนเรียงรายอยู่ที่ป่าหินอย่างเป็นระเบียบสือวูหยานะครับก่อนจะเริ่มพูดท่านอาจารย์ตรงนั้นมีการเคลื่อนไหวอยู่เมื่อผู้ฝึกยุทธหลายพันคนเห็นลู่โจและสือวูหยาบินมาพวกเขาก็โค้งคำนับในทันทีผู้อาวุโสเสวียนเฉิงจีนะครับมู่ชิงลู่และเซงยาน ผมก็เกือบลืมไปแล้วนะครับถึงการมีอยู่ของคนกลุ่มนี้พวกเขาที่เป็นผู้นำในการทำความเคารพก่อนหน้านี้เขาสัมผัสได้ถึงการปลิกลีบดอกบัวที่10ของยู่เฉิงไอและยู่ฉางหลงพวกเขาที่สัมผัสได้ถึงความผันผวนก็มาที่นี่ในทันที ลู่โจเร่งความเร็วนะครับ ฟุบ พริบตาเดียวก็มาถึงเจ้าสำนักทั้งสามโดยการที่เขายืนอยู่พร้อมกับเอามือไขว้หลัง เป็นพวกเจ้าเองอย่างนั้นสินะ เสวินเฉียงจีนะครับ โมชิงลู่ และเซียงหยานต่างก็อับอายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับลู่โจ โมชิงลู่นางเป็นคนแรกที่เริ่มพูด มันเป็นความเข้าใจผิดของพวกเราเอง พวกเราเข้าใจผิด พวกเรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อขอขมาผู้อาวุโส ขอขมาอย่างนั้นเหรอ ลู่โจเหลือบหน้ามองดูคนทั้งสาม พวกเรามีตาหามีแววไม่ ถ้าหากพวกเรารู้ว่าเป็นผู้อาวุโสลู่ แม้ว่าพวกเราจะกล้าหาญเด็ดเดี่ยวแค่ไหน พวกเราคงไม่กล้าต่อสู้แย่งชิงหัวใจชีวิตแน่ เซียงหยานพูดด้วยความกังวล ลู่โจได้ฟังก็ตอบกลับ ข้าน่ะเป็นคนมีเหตุผลเสมอ ในบรรดาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั้งสาม สัตว์ร้ายสองตัวถูกสาวกของข้าดึงดูดเข้ามาเอง พวกเจ้ายังต้องการหัวใจแห่งชีวิตอีกดวงอยู่สินะ ลู่โจโบกมือขึ้น และแล้วหัวใจของชีวิตของซี่ชีนะครับ ก็ปรากฏตัวออกมา หัวใจที่ดูใสราวกับคริสตัลดึงดูดความสนใจของทุกคนในทันที และแล้วในตอนนั้นเอง <laughs> ฉงฉีนะครับ สัมผัสได้ถึงหัวใจก็ได้ส่งเสียงร้อง เหล่าสาวกจินถิงซานต่างก็เหลือบมองดูหัวใจแห่งชีวิตด้วยความประหลาดใจ ลู่โจนะครับ ยื่นหัวใจแห่งชีวิตต่อหน้าเซียงหยาน เมื่อเซียงหยานเห็นแบบนั้นเขาก็ได้แต่คุกเข่าลง ไม่เลย ข้าไม่กล้า สัตว์ร้ายตัวนั้นคงถูกสาวกของท่านดึงดูดมาเช่นกัน เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ ผู้ฝึกยุทธสองคนจะสามารถดึงดูดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดสามตัว ลู่โจถามด้วยความงุนงง เซียงหยานรีบตอบกลับ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แม้ว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดจะเป็นสัตว์หวงถิ่น แต่ฉานเกาและซี่ฉีทั้งสองตัวปรากฏในที่เดียวกัน ที่เป็นแบบนั้นก็คงเพราะสาวกของท่านแน่ การที่สัตว์ร้ายสามตัวถูกดึงดูดมาจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แม้แต่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั้งห้าก็รวมตัวกันได้ สาวกของข้ายังอ่อนหัดนัก พวกเขาคงไม่สามารถดึงดูดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดมามากมายขนาดนี้แน่ เมื่อได้ฟังแบบนั้นข้าโล่งใจ ถ้าอย่างนั้นข้านี่แหละจะเก็บเอาหัวใจชีวิตทั้งสามกลับไป ลู่โจพยักหน้าก่อนที่จะครุ่นคิดเรื่องนี้ต่อ ท้ายสุดแล้วลู่โจก็โยนหัวใจแห่งชีวิตให้กับสาวกของตัวเอง อยู่เฉิงไห่นะครับ เป็นคนคว้าหัวใจแห่งชีวิตทั้งสามไว้ เซียงหยานพยักหน้าก่อนจะพูดขึ้น แน่นอนว่าหัวใจแห่งชีวิตทั้งสามนั่นเป็นของท่าน สำนักไฟหาสวรรค์ของพวกเราก็มีเหตุผลเช่นกัน พูดได้ดี แต่น่าเสียดาย สาวกของเจ้าต้องเสียสละไปอย่างเปล่าประโยชน์ เจ้าคงสูญเสียอะไรไปมากเพื่อควรสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวนั้น การกำจัดสัตว์ร้ายผังก่อเกิด ถือว่าเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคน พวกเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่จนถึงสุดความสามารถแล้ว ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงผู้อาวุโส เซียงหยานพูดด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป หลังจากนั้นลู่โจหันไปมองโม่ชิงลู่และเสวียนเฉิงจือแทน ส่วนพวกเจ้าทั้งคู่ ผู้อาวุโสลู่ พวกเราเคยพบกันมาแล้วที่เทือกเขาวังวนเวหา โม่ชิงลู่เป็นคนแรกที่ตอบโต้ ลู่โจพยักหน้าก่อนที่จะถามต่อ พวกเจ้าทั้งคู่เองก็มาตามหาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดเหมือนกันสินะ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนที่ 937 เดี๋ยวตอนหน้านะครับ กับตอนที่ 938 มาลองดูกันเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ